ค่ะมานวดค่ะ
สวัสดีค่ะชื่อคุณอะไรคะ
ชื่อเพิ่มค่ะ
คุณเพิ่มนะคะค่ะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ค่ะที่ปวดปวดด้วยอาการอะไรคะ
ก็คือเหมือนออฟฟิศซินโดรมอะค่ะ
ค่ะ
ตลอดเวลามาประมาณสัก20 ปี
ค่ะ
ก็มันจะเป็นก้อนรู้อะว่ามันเป็นก้อนอยู่แล้วมันก็จะเจ็บไปเรื่อยๆเจ็บบางทีมันก็ขึ้นถึงหัว
อืม
แล้วก็กลางคืนก็นอนไม่ได้พลิกซ้ายก็เจ็บขวาพลิกขวาเจ็บซ้ายอะไรอย่างเงี้ย
อืมค่ะ
แต่ก็ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นถึงขนาดข้างๆด้วยนึกว่าเป็นแค่ตรงนี้แล้วมันก็จะมีอาการนอนไม่หลับ
อ๋อค่ะ ค่ะ ค่ะ
ปวด
ก็คือเป็นอาการปวดที่คอบ่าไหล่แล้วก็ลามขึ้นหัวนะคะแล้วก็อาการที่ปวดนี้มันก็จะลามลงช่วงบริเวณประมาณข้างหลังอะค่ะใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ เออก็เป็นมาหลายสิบปีแล้วนอนไม่หลับนี่แล้วก็หลังจากที่ได้นวดนี่ล่ะคะเกิดอาการเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกโล่งขึ้นนะคะ
ค่ะ
สบายขึ้นแล้วก็ รู้สึกอะไรที่มันติดขัดนิดๆมันก็จะเริ่มเหมือนกับมันหายไปบ้างอะค่ะตรงนี้มันก็จะเบาลง
อืมค่ะ ค่ะคือได้ผ่อนคลายร่างกายอะนะคะแล้วก็ความปวดก็ที่มีอยู่มันก็หายลดลงไปลดลงไปสักกี่เปอร์เซ็นต์คะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ คิดว่าเกิน50นะคะ
เกิน50นะโอเค
ค่ะเพียงแต่ว่ามันอาจจะมีช่วงขาที่ยังไม่ได้ทำ
ค่ะค่ะ
เพราะว่ายังไม่ได้ดูเพราะมันรู้สึกจะเป็นเยอะ
<laughs> ค่ะอ๋อช่วงขาด้วยค่ะใช่ค่ะก็เป็นการนวดในครั้งแรกนี้เลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากเลยค่ะแล้วอยากจะฝากบอกเพื่อนๆล่ะคะว่าที่มีเกิดอาการปวดออฟฟิศซินโดรมนะคะที่คอบ่าไหล่ที่หัวแล้วก็หลังอะค่ะว่ายังไงบ้างคะ
ก็ ถ้าเราเป็นเนี่ยมันไม่ควรจะปล่อยทิ้งไว้นาน
ค่ะ
เพราะว่ามันจะลามไปเรื่อยๆแล้วทีนี้ถ้าเราไม่มาผ่อนคลายร่างกายหรือ ทำให้กล้ามเนื้อมัน โดนปลดปล่อยในสิ่งที่มันตึงเครียดบ้างเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันก็จะเป็นหนักขึ้นเรื่อยๆคิดว่าถ้าปล่อยทิ้งไว้มันอาจจะถึงขั้นเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต
ถูกค่ะ
ก็ควรที่จะมาแก้ไขตั้งแต่ที่มันยังเป็นไม่เยอะอะค่ะ
ค่ะ ถูกต้องค่ะก็รีบมาจัดการแก้ไขแต่เนิ่นๆนะคะจะช่วยให้ร่างกายสุขภาพดีอะค่ะค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณมากเลยค่ะค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ